ตรงนี้เป็น เป็นตลาดขายของฝากนะครับ สถานีภูทับเบิกนะครับ จำหน่ายสินค้าที่ บริการนักท่องเที่ยวนะครับ สตรอเบอรี่นะครับ บ๊วยลืมผัวนะครับโอ้นะครับ ผลไม้รวมนะครับ แล้วก็บัวหิมะนะครับ
เอาอะไรไหม
จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ เราจะ นั่งรถ ขึ้นลงเขานะครับเราจะผ่านนะครับ แล้วก็มาแวะกันก่อนได้นะครับในจุดตรงนี้นะครับ
ไม่คือตอนนี้เวลาลูกค้ากลับบ้านนะคะชอบซื้อไปเพราะว่ามันมีที่เดียวใช่
ใช่ไหมเพราะมันอร่อยใช่ป่ะ
ว่านรางจืดนะครับ
ที่เดียวนะคะ
เอาลองขวดเท่าไหร่อ่ะ
เป็น มีขวดเล็กละห้าสิบบาทยกแพ็คสองร้อยห้าสิบขวดใหญ่ขวดละเก้าสิบ
นี่นะครับ
ขวดเล็กไปขวดไหมอ้อมเพราะว่าเพราะ
ตัวนี้ expire อยู่ได้สองปีนะคะ
เพราะว่ามีที่เดียวไงที่เนี่ยดูนี้
ใช่มีที่เดียวนะคะเขามาอันนี้เขามาไม่
อ่ะ
ว่านรางจืดนะครับ
เอาขวดใหญ่เลยเหรอเก้าสิบบาทคุ้มกว่านะ
โอ้โหก็มี
แก้เมารถแก้ท้องเสีย
ปีนึงจะกินได้ทีนึงอยู่แล้ว
<laughs> ไม่ตัวเนี้ย
ไม่ใช่ไปเขาไม่ให้เอาน้ำจิ้มเข้าไปนะ
ขีดละยี่สิบบาทนะครับ
พี่ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะกินกับไข่เจียวก็อร่อยนะ
นี่นะครับ แล้วก็เป็นบัวหิมะนะครับ
ขายเก่งนะเนี่ย เท่าไหร่นะครับ
แต่ละก็
มากางเต็นท์เราไม่เคยได้กินหมูกระทะเลยตากหรอก
แค่ต้นเหรอ ตัวเองมาไปกินดูรอบหน้าตัวเองต้องมาหา
ให้หนาวแค่ไหน
แอปเปิลนะครับ
ซื้อเพราะว่าตอนนี้ลูกค้ามากินแล้วเขาแบบติดกันแทบทุกคนเลยนะ
ให้หนาวแค่ไหนก็ไม่เคยกินเลย
มีชิมไหมล่ะครับเอางี้ดีกว่ามีชิมไหม
ถ้าชิมเผื่อเอาเพิ่มใช่ไหมต้องเปิดไหมนะ
หมวกสวยๆนะครับ
ต้องเปิดใหม่ให้นะ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับเสื้อ เสื้อภูทับเบิกนะครับ
อะไรก็เปิดตัวเลยเนาะ
หมวกสวยๆนะครับ หมวกสวยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า ที่สกรีนภูทับเบิกนะครับ นี่นะเสื้อผ้าสวยๆนะครับ ฟักทองโลละยี่สิบนะครับ มาจิบ ชิมไวน์กันนะครับ
อันนี้จะเป็นไวน์ขาวช่วยขับล้างลำไส้ ค่ะอย่างถ้าเรา เรากิน <laughs> เรากินอะไรเยอะๆมาอย่างเงี้ยค่ะ ไวน์ขาวก็หวานๆค่ะกินง่าย ขายยังไงอะคะ
เป็นไงใช้ได้ไหม
ห้าร้อยห้าสิบหมดเลยค่ะ จ้ะเพราะมันเป็นไวน์บ่มห้าปีส่วนตัวนี้องุ่นสามรส
รวมกันเยอะเดี๋ยวไม่รู้รถไปเป็นรถอะไรนะ
อ่าแต่ละรสจะไม่เหมือนกันนะ
เหรอ
จ้ะ
สามสามรสแรก
สามรสแรกอร่อยเนาะลองชิมตัวนี้ดูนะ
หนูตื่นแล้วกันลูก
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นข้าวหอมบาเล่นะเหมาะสำหรับผู้ชายกินนะคะตัวนี้บำรุงสมองดีค่ะ
เอาเอาอันไหน อันเดิม อันอันแรก
อันนี้รสชาติหอมนะหนูกินแต่ข้างในให้หมดแล้วพี่ให้ชิมตัวนี้
ลองชิมเลยกินหมดดิ หมดเลย
บาเล่
เมาแล้ว
นี่หอม
ยังยังยัง
นี่หอมนะอันนี้น่ากิน
เอาไหน
นี่ค่ะถ้าสามรสแรกเอาให้กี่ขวดอะ
เธอกินคนเดียวกี่คนเลยอ่ะ
มาแวะดู ร้านสตรอเบอรี่นะครับ ก็ก็จะมีหลายราคานะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องละสี่สิบนะครับ อันนี้ก็หกสิบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กล่องละร้อยนะครับ
กล่องสองร้อยห้ากล่องสี่
อะไรอ่ะสตรอเบอรี่
สามกล่องห้าร้อยนะคะ
ในส่วนนู้นก็จะเป็นของ
รถรถ
เป็นของของแห้งนะครับ
ใช่ค่ะ สาม
ก็จะเป็นของฝากนะครับผม แล้วก็ ดันไกลๆไปตรงนู้นก็จะเป็นพวกไวน์นะครับ
อันนี้ปลูกนี่เองเหรอ
ค่ะปลูกที่นี่เองเลยค่ะ
ลูกเริ่มเลย
สตรอเบอรี่อบแห้งนะคะมีกล่อง
ฝั่งนี้ก็จะเป็น บ๊วยรวมนะครับ นี่นะครับบ๊วยรวมนะครับ แล้วก็ บ๊วยรวมก็บอกว่า ถุงละหนึ่งโลนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นไวน์นะครับ ที่ผมสอบถามก็ดูมาสักครู่นะครับก็บอกว่าเป็นไวน์ที่ผลิตในประเทศไทยนี่แหละครับ ที่แรกผมเห็นเป็นภาษาจีนนะครับผมเลยถาม เขาบอกว่าเป็นไวน์ที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ เหล้าโอท็อป แบนหนึ่งสามร้อยนะครับกลมห้าร้อยนะครับ ด้านในก็มีนะครับ โน่นนะครับ ร้านนี้จะเป็นพวกเสื้อนะครับ เสื้อภูทับเบิกนะครับ แล้วก็ พวกหมวกนะครับ เดี๋ยวผมซื้อ ข้าวจี่แล้วกันนะครับ ก็ร้านนี้ก็มีนะครับ
ไส้กรอกมีนะคะ
ชิมไวน์ฟรีนะครับ ตรงนี้เป็นในโซนที่ขึ้นมายังจุดชมวิวนะครับ เนี่ยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อกันหนาวนะครับ แล้วก็พวกหมวกนะครับ แล้วก็ในตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับนะครับ คือตอนตอนนี้แดดร้อนนะครับ ก็เลยปิดไว้นะครับ ตอนนั้นก็มีแค่นั้นนะครับ ก็สินค้าก็
ดูได้ทำได้จ้า
นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแครอทนะครับ
สนใจชิมไหม
ยอด
ไม่เป็นไรครับดู
ยอดผักแมวนะครับ
ร้อยเดียวซื้อหกแพงห้าร้อยนะ
แล้วก็
มีไข่หวานไข่เค็มมีชีส
บ๊วยลืมผัวนะครับ
สนใจไว้ใช่ไหมสตรอเบอรี่กล่องห้าสิบบาท
พลับหวานนะครับ
ก็เมลอน
ตัวนี้จะเป็นตัวบนใช่ไหมครับ
อ่า อันนี้จะเป็นตัวนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะ
ใช่ค่ะ อันนี้แหละ
บัวหิมะนะครับ
ตัวนี้นะ
ก็พวกผลไม้พวกเมลอนนะครับ สตรอเบอรี่นะครับ
อันนี้คือปลูกใน
ไม่ใช่ปลูกปลูกที่นี่ปลูกแถวเพชรบูรณ์นี่แต่ไม่ใช่ปลูก
นี่นะครับ อันนี้เป็นบัวหิมะนะครับ สิบโลร้อยห้าสิบนะครับ ขายเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับ
ก็จะไม่เป็นลูกเลย
อ๋อเขาชอบอากาศร้อน
ใช่เมลอนชอบอากาศร้อนแล้วก็
แล้วก็
ชอบค่ะ
นี่นะครับ
ไปดูได้ทำได้นะคะ
อันนี้นะครับคือ
เอาอะไรไหมคะเอาบัวยังผลไหมคะ
อันนี้เด็ดไอเด็ดไอนอนเด็ดไอดอนนะครับ
อะไรไหมคะ
มา
แต่หนูเอาให้ชิมนะคะทำไมพี่ไม่ชิมล่ะคะน้องกินได้
<laughs>
น้องกินยังไม่ได้หรอคะพ่อน้องยังกินไม่ได้
ก็นี่นะครับ สินค้าที่น้องขายอยู่นะครับ ขอบคุณจ้า
ค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้นะ อันนี้จะถุงละร้อย
ร้านมังน้อยนะครับ นี่นะครับ ตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่นะครับ
เหรอฮะ
นี่นะครับ
อะไรเหรอคะ
นี่นะตัวจริงเสียงจริงอยู่นี่นะครับ
ไวน์ก็มีให้ชิมนะคะ
ชิน
เอชิน
ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักนะครับ
ตอนนี้จะเป็นน้องเอาน้องหนูไหมคะหนูขายน้องยี่สิบบาทโลละยี่สิบบาท
คนนี้นะ คนนี้นะยี่สิบบาทเหรอ
ค่ะตัวน้องคนนี้ค่ะ
อ๋อ
ยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ
เลยค่ะ
<laughs> ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกผักนะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้เบลล่าได้ชิมนะ
อันนี้เป็นอะไรครับต้นหอมไหม
หอมค่ะ
อ๋อ
พวกสามสิบ
อันนี้เป็นต้นหอมนะฮะ
อันนี้
ขนมกันหลังก็มีนะคะ
กะหล่ำนะครับ แล้วก็
ยาว
อันนี้จะเป็นพวกแครอทนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตลาดชุมชนนะครับ ที่อยู่บน ภูทับเบิกนะครับ